โอเคเอาแล้วนะเพื่อน นายพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้มันเรียกว่าอะไรเหรอ ฉันตั้งชื่อมันว่า covid สิบเก้า อะ แล้วตอนนี้มันมีมากจนเกินทน ฉันก็เลยต้องรีบเข้าไปกำจัดมันซะก่อนที่มันจะออกมาโลก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆเลยนะ ถ้ามันออกมาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลง ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วโอ้ไม่นะนั่นมันอะไรกันนะแฮ่แฮ่ตาย โอ้ไม่โดดลงน้ำแล้วอ้อ แฮ่เราออกไปป่วนโลกแล้วพวก ช่วยเราด้วยวู้ แฮ่ตายซะ อ้าว แฮ่ไปกันเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็วมาไล่พวกโควิดมันหลุดออกมาแล้วบินไป กำจัดมัน เออทำไมคือบินบินอย่างนี้วะเนี่ย บินไปกำจัดมัน เฮ้ มีคนมาเว้ย เออ เฮ้ยโควิดอะไรวะน่านะ เฮ้เจอนี่ซา เออ เอาไม่นะอ่าเครื่องบินถูกถล่ม คนต่อไป ใช่ตายเหมือนเดิม ตอนนี้โควิดบางส่วนได้บุกมาที่ฐานทัพเครื่องบินแล้วทำให้ตอนนี้เครื่องบินได้พังเสียหายกันหมดเลยให้ทุกคนวิ่งหนีเร็ว ไม่เป็นไรพวกนี้มันต้านไฟไม่ได้เออ เออ ไม่นะแกจะไปไหน อ่า ไม่นะมันบุกเรามาแล้วเหือ ลาก่อนอืออ่า เออเออไฟ ไฟ อ่า เอ้ยเพื่อนหายไม่ ตอนนี้โควิดเริ่มหายทยอยหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับโอ้โห ต้องขอบคุณคนผู้นั้นมากเลยนะที่ยอมเสียสละชีวิต อีกทางฝั่งหนึ่งก็ยังมีเยอะอยู่ดีนั่นแหละ ตอนนี้ทางฝ่ายทหารก็ได้รีบเข้ามาควบคุมแล้วนะครับสถานการณ์ก็ได้ เอิ่ม ได้ยิงระเบิดไปที่พวกเราโควิดนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไรกับพวกมันเลย ใช่แล้วตอนนี้โควิดก็กำลังมา นี่ตายซะแหละ โควิดได้ร่วงลงน้ำไปไปหมดเลยแล้วตอนนี้มันกำลังเคลื่อนที่ไปอยู่ ตอนนี้โควิดได้เต็มไปทั่วทุกสิ่ง ทุกหนทุกแห่งนะแม้แต่เรือดำน้ำก็ยังไม่พ้น ก็พยายามที่จะโจมตีใส่ก็จะแต่ว่าสุดท้ายก็โดนโควิดโจมตีจนจม เอ้ยเพื่อนนายเห็นนั่นไหมใช่นั่นโควิดอ้าวไม่ตอนนี้เรือดำน้ำเราจมแล้ว เล่นบ้าอะไรวะเนี่ยใช่และนี่คือสภาพเรือดำน้ำสองลำที่คิดต่อต้านความมืด ตอนนี้แต่ละสิ่งมีชีวิตก็ต้องหาวิธีการเอาตัวรอดจากไอ้สิ่งมีชีวิตสิ่งที่เรียกว่าโควิดนี่ ถึงแม้ว่าเขาจะมียุทโธปกรณ์ที่ดีในการเอาชนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรเพราะโควิดไม่ทนทนกระสุน ในเมื่อทางบกและทางน้ำตอนนี้ หายไปหมดแล้วเพราะโควิดตอนนี้เลยต้องใช้ทางอากาศแทน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ และเฮลิคอปเตอร์นั้นได้พยายามที่จะทิ้งระเบิดนาปาล์มแต่มันก็ไม่เป็นผล ใช่ โควิดไม่ได้พัฒนาการขึ้นมาแล้ว มันทนไฟแล้วตอนนี้ แถมตอนนี้มันสามารถจะโจมตีทางอากาศได้ด้วย อ้า ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์เราติดไฟแล้ว โอ้ไม่เหี้ย ใช่แล้วนอนไปนอนกองกับพวกมัน มีเฮลิคอปเตอร์หลายลำพยายามที่จะทิ้งระเบิดใส่มันแต่มันก็ไม่เป็นผล แถมตอนนี้ได้มีเฮลิคอปเตอร์หลายลำได้ตกลงไปแล้วก็เสียหายไปแล้วหลายลำ บางลำก็ลงไปใกล้เกินไปจนถูกอยู่ในระยะที่ถูกโจมตีได้ง่าย บางลำก็บินไม่ดีดันไปชนกับเพื่อน ทำตอนนี้ทำให้ทางรัฐบาลนั้นไม่มีทางแก้ เลยต้อง ทำสิ่งที่เรียกว่าจากคนกลายเป็นซอมบี้ อ้าว แต่เขาได้ฉีดฉีดยา แข็งแกร่งให้กับพวกซอมบี้พวกนี้ทำให้โควิดไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้ ไม่จะทำอะไรก็ตาม ตอนนี้ทางรัฐบาลก็ได้ผลิตอาวุธใหม่นั่นก็คือเข็มฉีดยา ทำให้สามารถต่อกรกับพวกโควิดได้ง่ายขึ้น และนี่คือภาพตัวอย่างเหตุการณ์ ใช่ ซึ่งไลฟ์โซนใช่ ซึ่งโควิดมันไม่สามารถเข้ามาทำอะไรได้เลย ใครก็ตายหมด ตอนนี้ฝ่ายมนุษยชาติได้ ได้เริ่มการประกาศ ต่อสู้กับโควิดอย่างดุเดือดแล้ว สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ติดตามตอนต่อไป